โอเคนะครับ ก็มาไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผม ผมมารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ มีเหรียญ จากน้องๆทีมงานนะครับ เดี๋ยวผมขอเทสเสียงนิดนึงนะครับ เสียงมันขาดขาดหรือเปล่านะครับ นะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เพจ
มามามาไลฟ์สดนะครับ
เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ ก็เป็นเพจที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับทำคลิปรับซื้อเหรียญแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นนะครับ มีเหรียญเข้ามานะครับ จาก จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะแกะดูกันเลยนะครับสองกิโลกว่านะครับ ผมซื้อมา สามพันหกร้อย บาท มาดูกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> มาแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็รับรับชมเป็นแนวทางนะครับ เหรียญบางเหรียญที่เราใช้กันอยู่นะครับ บางท่านไม่รู้ว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ บางเหรียญก็ผลิตน้อย เกินหน้าเหรียญหลักสิบหลักร้อย บางเหรียญเกินหน้าเหรียญถึงหลักพันก็มีนะครับ อ่าอันนี้ อ่าได้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น้ำหนักสองกิโลนิดๆนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับเพิ่งเพิ่งจะได้กลับมาไลฟ์สดนะครับ เมื่อวานก็ไลฟ์สดไป ไปไปไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า Facebook เหมือนจะปิดกั้นนะครับอ่านี่นะครับ ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำข้อมูล คร่าวๆแล้วกันนะครับ จะได้ใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สอบถามข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้นะครับ ตอนตอนรีวิวเหรียญเสร็จนะครับ อ่าโอเคนะครับ เหรียญแรกนะครับที่ได้มานะครับ นี่นะครับ เหรียญสองบาทสีเงินนะครับ มีสอบถามกันมาบ่อยนะครับว่ารับซื้อปีอะไรนะครับ คือเหรียญมันจะมีสองรูปแบบนะครับ เหรียญที่ผลิตออกมาใช้งานปกตินะครับ ก็คือผลิตออกมามีจำนวนปกติ แล้วก็มีมีคือแบบ มีระบุข้อมูลการผลิตชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีพศที่ผลิตน้อย ก็จะ ขายได้เลยนะครับ อันนี้เหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ที่ผมรับซื้ออยู่ก็จะมีปีห้าสิบนะครับ อันนี้ปีห้าสิบนะครับสองบาทสีเงินผลิตมาสามปีพศสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบนะครับ แบบปกตินะครับ แต่ว่าผมรับซื้อแค่ปีห้าสิบนะครับ เหรียญละไม่เกินสี่บาทนะครับ ราราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่ายังยังพบเจอกันบ่อยนะครับ เหมือนกับวันเนี้ยปีห้าสิบผมได้มาร้อยกว่าเหรียญนะครับ อันนี้ราคารับซื้อไม่เกินเหรียญละสี่บาทนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะแบ่งปันหรือว่าจะซื้อไปเก็บสะสมนะครับ ผมขายออกอยู่ที่เหรียญละห้าบาทนะครับ ผมเป็นเพจ ที่ยังไงอ่ะผมเป็นพ่อค้าเหรียญนะครับ ที่ผมมาทำคลิปรับซื้อเหรียญเนี่ยเพื่อที่จะซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขายให้กับนักสะสมนะครับทั้งซื้อทั้งขายนะครับอันนี้ เหรียญสองบาทสีเงินปีห้าศูนย์ซื้อไม่เกินสี่บาทนะครับขายออกตอนนี้เหรียญละห้าบาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอันนี้เหรียญแรกนะครับรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนดีกว่านะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์ อันนี้ได้ปีสามศูนย์มานะครับวันนี้ นี่นะครับ <coughs> เป็นไลฟ์สดนะครับ ท่านที่รับชมคลิปอยู่คลิปนี้เป็นไลฟ์สดนะครับเป็นข้อมูลสดๆเลยนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับเหรียญห้าบาท ปีสามศูนย์นะครับยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับราคาไม่แพงนะครับผมรับซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับไม่ไม่ไม่ได้แพงหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ซื้อซื้อไม่เกินเจ็ดบาทแล้วก็ขายออกอยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับถ้าเป็นปีสามศูนย์นะครับ อ่าอันนี้ปีสามศูนย์นะครับยังพบเจอบ่อยนะครับ ราคาจริงเลยนะครับ <laughs> ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบถึงสิบสองบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็จะจะรู้นะครับว่าข้อมูลที่ผมมานำเสนอเนี่ยใกล้เคียงแล้วก็ตรงกับความจริงในกลุ่มซื้อขายมากที่สุดนะครับ อันนี้ราคาจริงนะครับไม่ใช่ราคาโจรนะครับ <laughs> ราคาโจรราคามิจฉาชีพนะครับเขาจะประกาศรับซื้อ ในราคาสูงๆนะครับรับซื้อเหรียญหาง่ายในราคาสูงๆมันไม่มีหรอกครับเนี่ยเหมือนกับประกาศรับซื้อเหรียญเรือหงส์ปีสามศูนย์รับซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนแต่ว่าต้องทำใบรับประกันนะครับถ้าเกิดว่าให้ทำใบรับประกันนะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับราคาจริงเล่นกันหลักสิบเท่านั้นเองนะครับปีสามศูนย์ นี่นะครับจะหลักหมื่นหลักแสนได้ยังไงนะครับผมได้มา สามสิบสี่สิบ เหรียญแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ปีสามศูนย์นะครับเล่นกันเหรียญละ อ่าอยู่ที่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพอดีขอไลฟ์สดสักหน่อยนะครับ มาแกะกล่องเหรียญให้ดูนะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาท บางปีพศก็ขายได้นะครับ อ่าอันนี้ได้ปีสี่สองมานะครับ <coughs> ปีสี่สองจะผลิตประมาณหนึ่งล้านกว่าเหรียญนะครับ อ่าอันนี้ปีสี่สองนะครับคือเหรียญที่ขายได้จริงๆมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับไม่ไม่ได้ขายได้ทุกปีพศนะครับ นักสะสมพ่อค้าแม่ค้าเขาจะดูที่จำนวนการผลิตนะครับเหมือนปีสี่สองเนี่ย ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ <coughs> อยู่ที่ประมาณเหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ได้มาหลายเหรียญนะครับน่าจะยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ ปีสี่สองนะครับยังพบเจอบ่อยมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับอันนี้ผมรับซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ นะนี่นะครับปีสี่สองนะครับเดี๋ยวไปดูเหรียญอื่นกันต่อเลยนะครับอันนี้สีเงินปีห้าศูนย์ดูไปแล้วนะครับ ก็เป็นเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นหลักแสนนะครับ <laughs> เป็นเหรียญหลักสิบหลักร้อยที่เรายังพบเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ อีกปีพศหนึ่งนะครับอันนี้ปีสี่สามนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับยังพบเจอกันบ่อยนะครับดูจากจำนวนที่ผมได้มาแต่ละครั้งนะครับไม่น้อยนะครับ แบบนี้เล่นกันหลักสิบนะครับ ผมซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละไม่เกินสิบสองบาทนะครับถ้าเป็นปีสี่สามผมขายออกเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ อ่านี่ราคาจริงๆนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวกองไว้ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี อ่าปีสี่สี่นะครับปีสี่สี่ก็ราคาเท่ากับปีสี่สามนะครับ นี่นะครับซื้อเข้าสิบสองขายออกสิบห้านะครับก็ไม่ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่ มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับไม่ไม่ใช่ราคาแพงนะครับ อันนี้ ปีสามสี่นะครับ <coughs> ปีสามสี่ก็ผลิตหนึ่งล้านกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปีสามสี่นะครับ ซื้อเข้าอยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงสามสิบบาทนะครับ ปีสามสี่นะครับ อันนี้จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับปีสี่หนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง ก็ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับได้เหรียญครุฑมาด้วยหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูปีสี่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ปีห้าสาม ปีห้าสามก็ก็ขายได้นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญผมซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละสิบห้าถึงยี่สิบบาทนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า ราคาไม่สูงนะครับเพราะว่าเรายังพบเจอกันบ่อยๆดูจากจำนวนที่ผมได้มานะครับ ไม่น้อยนะครับ <laughs> ไม่น้อยนะครับอ่านี่ปีสี่หก ห้าบาทปีสี่หกก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูสิบปีสี่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับไปกันทีละชนิดนะครับ <coughs> สิบบาทปีสี่หนึ่งจำนวนการผลิต เก้าแสน แปดหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับปีสี่หนึ่งจะจะราคาดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าผลิตน้อย นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีสี่หนึ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ อ่านี่ปีสี่หนึ่งนะครับก็บางที ดูไลฟ์สด ยาวๆหลายๆนาทีนะครับข้อมูลอาจจะ อาจจะจำไม่หมดนะครับก็เพื่อนๆลองใช้วิธีดูคลิปสั้นของผมก็ได้นะครับดูคลิปสั้นแต่ละคลิปแล้วก็ ลองจดจำรายละเอียดทีละเหรียญนะครับเหรียญสิบบาทที่รับซื้อที่ขายได้จริงๆนะครับก็จะมีปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งปีสี่สองปีสามสี่ปีห้าสามนะครับก็มีไม่กี่ปีพศนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็ก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับส่วนส่วนใครที่ ติดตามมานานพอสมควรก็จะรู้ราคานะครับก็จะรู้ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่เหรียญไหนขายได้จริงนะครับก็ก็ลองศึกษาดูนะครับอันนี้ปีสี่หนึ่งนะครับ อ่านะครับแล้วก็มาดูอีกนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นราคาหลักร้อยนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หก อ่าเหรียญห้าบาท ขายได้จริงๆมีแค่สองปีพศเท่านั้นนะครับ <laughs> ปีสี่ศูนย์แล้วก็ปีสี่หกนะครับปีสี่หกราคารับซื้อตอนนี้ที่ผมซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละสามร้อยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเป็นเป็นเหรียญห้าบาทที่ยังพบเจอกันอยู่นะครับผลิตน้อยนะครับห้าบาทปีสี่หกผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับก็ผลิตหลักแสนเหรียญราคาก็ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ ปีนี้ราคาลงมาเยอะนะครับ ปีที่แล้วสองปีที่แล้วผมเคยรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยนะครับแล้วก็พอราคาในกลุ่มซื้อขาย ขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจอะไรด้วยนะครับราคาปรับลดลงมานะครับราคาซื้อขายในกลุ่มลดลงราคารับซื้อก็ต้องลดลงเป็นธรรมดานะครับปีที่แล้วเคยซื้ออยู่เหรียญละสี่ร้อยนะครับแต่ว่าปีนี้ มีการปรับราคานะครับเพจใหญ่ๆหรือว่าเพจที่ซื้อจริงหลายๆเพจก็มีการปรับราคากันทั้งนั้นนะครับก็ใครที่มีเหรียญจริงๆต้องการจะขายนะครับก็ลองลองเช็คข้อมูลกับหลายๆเพจก่อนก็ได้นะครับว่าเพจไหนได้ราคาดีที่สุดนะครับคือคือเหรียญเป็นของท่านนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องขายผมเท่านั้นขายใครก็ได้นะครับผมมาทำคลิปรีวิวแนะนำเพื่อเป็นทางเลือกนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับเพราะว่าการทำเพจการทำคลิปตอนเนี้ย เพจที่เขารับซื้อจริงๆร้านที่รับซื้อจริงๆเหมือนกับนอกจากจะให้ข้อมูลจริงแล้ว ยังเหมือนกับ จะต้องแบบ ยังไงอ่ะ ทำทำนำเสนอข้อมูลแข่งกับมิจฉาชีพด้วยนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากนะครับหลอกหลอก หลอกคนที่ไม่รู้หลอกคนที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับคือคือคือโดนหลอกเยอะนะครับหลายๆท่านก็ก็น่าจะรู้อยู่นะครับช่วงนี้มิจฉาชีพหลอกให้ทำใบรับประกันเยอะนะครับ อ่าอันนี้ปีสี่หกนะครับก็แจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับผมซื้อเข้าอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็สิบบาทครุฑนะครับตอนนี้ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานอ่าซื้ออยู่เหรียญละแปดสิบนะครับ ราคาลงมาเยอะนะครับลองลองศึกษาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับใครที่มีเยอะ ไม่ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องการจะขายผมก็อยากจะแนะนำให้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเก็บสะสมไว้ก่อนรอให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนะครับเผื่อว่าราคาจะปรับสูงขึ้นแล้วก็ค่อยขายก็ได้นะครับช่วงนี้ก็เก็บสะสมไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้เหรียญสิบบาทครุฑนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งรายการที่ได้มานะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งก็ ยังพบเจอกันนะครับ ปีสามหนึ่งจะพบเจอได้ยากกว่าปีสามศูนย์ อันนี้ปีสามศูนย์นะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูเป็นสามสิบสี่สิบเหรียญเมื่อกี้ปีสามศูนย์ราคาไม่แพงนะครับ ปีสามหนึ่งก็ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์แบบที่แพงๆแบบที่ นักสะสมต้องการนะครับคือปีสองเก้า นะครับปีสองเก้าก็คือประมาณว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับมีข้อมูล ในหนังสือนะครับแต่ว่าเหรียญจริงๆหาค่อนข้างจะยากนะครับก็เลยก็เลยรับซื้อกันแพงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเหรียญบางส่วนนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ มีเต็มเลยนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์รับซื้อปีสามศูนย์นะครับ รับซื้อแค่สองปีพศนะครับเหรียญ เหรียญเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ห้าสิบสตางค์รับซื้อปีสามศูนย์นะครับคือเหรียญอ่ะไม่ได้ขายได้ทุกปีพศนะครับ นะนี่นะครับ จะต้องดูจำนวนการผลิตนะครับเนี่ยห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์นะครับผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับอันนี้ก็เล่นกันหลักหมื่นนะครับปีอื่นๆก็ผลิตเยอะนะครับ ถ้าเป็นปีอื่นๆผลิตหลักสิบล้านเหรียญหลักร้อยล้านเหรียญก็ยังไม่นิยมกันนะครับยกเว้นเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเช่นเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรตรงนะครับก็ก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าใครที่มีเหรียญต้องการจะขาย ถ่ายรูปชัดๆนะครับส่งส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ อ่าส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับ มันจะมีปุ่มส่งข้อความอยู่นะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับเน้นเน้นดูรูปนะครับ พอดีอีกเครื่องหนึ่งเข้าไม่ได้นะครับจะจะเข้าข้อความเพจให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับมีมีคำถามสอบถามได้นะครับ ก็ เหรียญที่เจอได้จริงนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีเหรียญสิบปีสี่หนึ่งเหรียญ ห้าบาทปีสี่หกเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อย ทำคลิปแนะนำเหรียญแบบอื่นๆแล้วกันนะครับวันนี้เวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับก็มาไลฟ์สดนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับมามาไลฟ์สดสักหน่อยนะครับ นะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสามารถ ส่งรูปมาได้นะครับดูคลิปเข้าใจมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับเน้นดูรูปเหรียญนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้คลิปนี้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ